Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Berg is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
นะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็มาพบกับผม BC Gamer นะครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนักฆ่านะครับ ไม่ใช่ตัวของผมนะตัวนี้ ตัวนักฆ่าตัวนี้เป็นตัวของน้องคนนึงนะครับ ที่ ผมยืมมารีวิวนี้ดีกว่านะครับ ก็ มารีวิวนะ ก็เขามี2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนักฆ่านะครับผมนะ ก็ผมไปยืมมาแล้วน้องเขาก็ให้มานะครับ สำหรับใครที่อยากจะฝากขาย ID นะครับ ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ผมไว้ด้านล่างนะครับ <laughs> ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ด้านล่างนะครับผมนะ ก็ สำหรับใครที่อยากจะฝากขาย ID นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ผมมี Dragon Claw นะครับ อัพบวก9ขายด้วยนะครับ ราคา 20 วอนะครับ แล้วก็รับจัดของนะครับ สายสังฆราชกับสายนักพจน์นะครับ จัดตามงบเลยนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าตัวนักเล่นแร่แปรธาตุของเขามีอะไรบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ผม ไปดูมาเมื่อกี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนักเล่นแร่แปรธาตุเนาะ ก็ เรามาดู status กันก่อนดีกว่านะครับ status ที่เขาอัพนะครับเป็น STR นะครับ แล้วก็ VIT AGI แล้วก็ CRT นะครับ ผมไม่รู้ว่า ผมไม่เคยเล่นนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า อัพ status แบบนี้มันจะเป็นอะไรไหมหรือยังไงหรือมันถูกหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็หินสีที่เขายัดผมก็ยังงงอยู่นะครับว่า ถ้าใส่หินสีแบบนี้แล้วมันถูกหรือเปล่าหรือมันดีหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับผลกระทบมันเยอะมากแต่มันไม่สุดนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันอะไรได้หรือมันอะไรนะครับ status เสริมก็ประมาณนี้เลยนะครับ Ignite ใช้ไปแค่5ครั้งเองนะครับ ก็น่าจะ ไม่ได้เล่นจริงจังหรือเปล่าตัวนี้ เดี๋ยวอ้อนี่ครับ ของชิ้นแรกเลยนะครับ เป็น Crescent Moon นะครับ2รูนะครับผมนะ ก็ drop ยากนะ อันนี้ Crescent Moon นะครับ ถ้าอัพแล้วจะ trade ไม่ได้นะครับ Crescent Moon เนาะ เอ้ยหรือมัน trade ไม่ได้อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ Crescent Moon นะ อันนี้น่าจะ drop เองนะครับ ก็น่าจะ drop ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ Crescent Moon ก็ยัดเป็นโคมาอ่านว่าโคนหรือคอนอะ โคนใช่ไหมยัดเป็นโคน2เม็ดนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยัดเป็นโคน2เม็ดนะครับผมนะเพื่อ เพิ่มอัตราการ drop นะครับน่าจะเป็นตัว drop ของเนาะตัวนี้ แล้วก็ใส่เป็นอีลานะครับ อีลาก็ยัดเป็นโคนเหมือนกันเนาะ แล้วก็บองแชร์นะครับหรือว่าปีกขาวนะครับ ก็ยัดเป็นคอนเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็มี ทางด้านของ Knight of Royal นะครับ ก็ยัดเป็น อะไรเนี่ยเบลเซนอยนะครับเบลเซนอย <laughs> STR บวก1หน่วยเมื่อติดตั้งที่อุปกรณ์พิเศษ โจมตี critical บวกอีก 7% นะครับ หาก STR มากกว่า200มีผลเพิ่มเติม2เท่าหรือว่าคิ 14% นะครับก็ ดีนะครับก็ดีนั่นแหละก็ดี <laughs> ก็อีกอันนึงเป็นแหวนนะครับเป็น ขวดแห่งกิเลสนะครับ แล้วก็มีกำไลมนุษย์มังกรด้วยเนาะ อันนี้มันคืออะไรอะ Dead Correct Ring อะ มันอ่านว่าอะไรผมอ่านไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออก นะลิ้นพันหมดแหละ ก็ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะเพราะมันเป็นตัวรองเขานะครับ เราไปดูเจ้าตัวนักฆ่าของเขาดีกว่านะครับเป็นตัวหลักของเขาเนาะไปดูกันเลยครับ เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็ มาอยู่ในตัวของนักฆ่าแล้วนะครับผมนะเวล330นะครับ ก็เอาเรื่อง <laughs> ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะเพราะว่าผมส่องมาแล้วนะครับเป็นอาชีพของนักฆ่านะครับ ก็ โอ้ผมว่ามันต้องสุดอยู่เลยแหละนักฆ่าเวลขนาดนี้น่าจะเป็นตัวหลักแล้วครับ ก็คงไม่มีใครตัวรองเวล330ใช่ไหมทุกคน ก็ดูของเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็เป็นเล็บน้ำแข็งนะครับ กรงเล็บน้ำแข็งผมไม่รู้นะว่าเขาเอามาทำอะไรนะครับหรือมันทำอะไรสำหรับนักฆ่านะครับผมไม่รู้เนาะ เพราะผมไม่ได้เล่นนักฆ่านะครับแต่ว่าผมจะปั้นอยู่นะครับตอนนี้ ผมก็ปั้นตัวนักฆ่าอยู่เนาะแต่ก็ ยังไม่สุดนะครับเวลยัง200กว่าๆเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเนาะถ้า มันสุดแล้วนะครับ เป็นเล็บมืดไม่ใช่เล็บมืดเล็บธาตุน้ำนะครับ ATK ลบ 50% ต้านทานเวทลบ 10% เอาแล้วมันดีตรงไหนอ่ะ มันลบ ATK ด้วยแล้วก็ลบต้านทานเวทด้วยมันดีตรงไหนอ่ะมันเอาไว้ buff เหรอ หรือยังไงมัน buff ไวกว่าเพื่อนหรือยังไง ไม่ทราบนะครับ อย่างหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์นะครับนะก็ขายของนะครับหยอกหยอกครับผม <laughs> มุกผ่านไหมครับทุกคน ก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับอุ้ย2รู อุ้ย อัตรา critical เพิ่มขึ้น 50% ของเวลอ๋อมีโอกาสโจมตี2ครั้ง ยิ่งโยเยอะยิ่งตีแรงนะครับ และเป็นซาโลเนาะเอาไว้เวลนะครับอันนี้จะเอาไว้เวลเนาะ เฮ้ยมันคืออะไรผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ อีกอันนึงเป็นปลาแสงนะครับ ก็คือ Eclipse นะครับ Eclipse นี่บวก6เนาะ อยากจับมาตีบวกให้เหลือเกิน Eclipse ยัดเป็นอากิลอสนะครับโจมตีธาตุมืดเนาะเพราะว่ามันเป็นปลาแสงนะครับก็จะโจมตีธาตุมืดแรงนะครับผมนะ อีกอันนึงเป็นปลาไฟนะครับเป็นดากอนรอนะครับดากอนรออัพเนาะ บวก9นะครับเขายัดเป็นเวเทนเดสนะครับโจมตีธาตุดินเนาะเพราะว่าธาตุไฟชนะธาตุดินนะครับจะตีธาตุดินแรงเนาะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาอัพกันได้ใช้กันได้อีกอันนึงเป็นปลาลมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดใช่จริงด้วย เป็นปลาลมนะครับยัดเป็นดาวไม้ตายเวล1นะครับ แล้วก็ยัดเป็นสตุมเนาะสตุมโจมตีธาตุน้ำนี่นะครับธาตุลมจะตีธาตุน้ำแรงนะครับ อีกอันนึงเป็นปลาธาตุน้ำนะครับดาวกระจายคมเคียว2นะครับบวก9ยัดเป็นไฮเซนนะครับ ก็ ที่ยัดเป็นไฮเซนเพราะว่ามันจะโจมตีธาตุไฟแรงขึ้น 10% นะครับเพราะว่าธาตุน้ำก็ชนะธาตุไฟนะครับ อีกอันนึงเป็นปลาสีธาตุนะครับหรือวิกตอเรสนะครับ วิกตอเรสผมก็ไปศึกษามาแล้วนะครับก็มันใช้แทนปลาดินนะครับ มันเป็นจตุรธาตุก็จริงแต่มันใช้แทนปลาดินได้นะครับ เพราะว่าปลาดินยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเนาะก็จะใช้เป็นวิกตอเรสไปก่อนนะครับ คนนี้ก็จะใส่เป็นดาวโออวดเวล1นะครับผมนะแล้วก็ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสนะครับก็ แรงแน่นอนนะครับแรงแน่นอนอาจารย์โอริเทียสนี่ต้องแรงแน่นอนนะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นทีเซียนหรือว่าปลามืดที่เรารู้จักกันเองนะครับ ใช้ในการตีม้าได้ดีมากๆเลยนะครับ ธาตุมืดก็ยัดเป็นเฮลิออสนะครับเฮลิออสนะครับ ก็ ธาตุมืดชนะธาตุแสงนะครับก็จะใส่เป็นเฮลิออสเพราะว่าเฮลิออสจะได้อาวุธนะครับอาวุธโจมตีธาตุแสงบวก 10% นะครับก็คือจะตีธาตุแสงแรงหรือเอาง่ายๆก็คือปลามืดอันนี้นะครับตีม้าได้แรงมากๆเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับผมภูมิใจนำเสนอนะ <laughs> ก็คือเอวองไทยนะครับ เอวองไทยอัพบวก9นะครับยัดเป็นสกอร์เปียนะครับสกอร์เปียโจมตีไร้ธาตุบวก 10% นะครับหรือว่า ปลาไร้ธาตุอันนี้นะครับก็คือตียักษ์แรงนะครับทุกคนอันนี้ <laughs> มีไว้สำหรับการตียักษ์ล้วนๆเลยนะครับปลาไร้ธาตุเนาะ อีกอันนึงนะครับเป็นชุดเอ็กซิลิสนะครับบวก9ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสนะครับ มีดาวไม้ตายเวล4โอ้โหสุดยอดนะครับ ไม่ถูกนะไม่ได้ถูกๆนะครับดาวไม้ตายเวล4นะ ก็สุดยอดนะครับแต่จริงๆนะข้าจะใส่เป็น ชุดอีลาก็ได้นะครับ อีลาหรือ ชุดอะไรสักอย่างเนี่ยที่นักแม่ธนูใช้อ่ะผมจำไม่ได้ว่ามันชุดอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนชื่อไว้ก็แล้วกันถ้าผมจำได้นะครับก็จริงๆใส่ไปเอ็กซิลิสก็ได้นะครับเพราะว่ามันได้ skill ลบ delay นะครับ 1.5 วินาทีนะครับ แล้วมันก็มี MATK ด้วยมี ATK ด้วยนะครับแถมมีบวกหลบหลีกถึง 10% นะครับ แล้วก็มีต้านทานอาวุธเวทอีก 12% นะครับนี่คืออัพแล้วนะครับที่อันนี้ <laughs> ถ้าไม่อัพไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็คืออัพมาแล้วเนาะ อีกอันนึงใช้อะไรล่ะ ใช้เป็น Knight of Royal นะครับ Royal นะKnight of Royal นะครับ ยัดเป็นอาราธอนนะครับโจมตี critical บวก 14% นะครับ ใช้ MP บวก 10% ก็คือใช้ mana เยอะขึ้นนิดนึงนะครับ หรือเปล่า หรือว่า MP บวก ไม่ใช่ มันเขียนว่าใช้ MP นี่ ก็ต้องใช้ MP เยอะ ใช่ปะ ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อติดตั้งที่อุปกรณ์เสริม ATK บวกอีก 6% นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับ Knight of Royal นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อาราธอนนี่ไม่ใช่ Knight of Royal อีกอันนึงเป็นสอนพิษ ภาคจากสอนพิภาคจากอ่ะ ใช่ปะ สอนพิษภาคจากนะครับมันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับบวก9นะยัดเป็น อะไรเนี่ย เวเทีย มันอ่านว่าอะไรอะ เวเทีย มันอ่านว่าเวเทียใช่ไหมทุกคน ผมรู้สึกว่าผมโง่ขึ้นทันทีเลยนะครับ น่าจะใช่แหละน่าจะอ่านว่าเวลเทียนะครับ ทำให้ สามารถอะไรเนี่ย ไล่ Little Hill เวล1ได้ Little Hill เวล1เหรอมันคืออะไรอะผมไม่รู้นะครับ อีกอันนึงก็เป็นแหวนก็ใช้เป็นกำไรมุทะลุนะครับเพราะว่า ATK เพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับ ก็ ราคาใช้กันอยู่แล้วนะครับ น่ะ ผมก็อยากจะไปตีม้าตีอะไรให้ดูนะ แต่เผอิญผม buff นักฆ่าไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมจะเล่นเป็นก็จริงแต่ว่าผม buff ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวถ้าผม buff แล้วผมไปตีแล้วผมตายก็ ID โหด ID นี้ก็จะกลายเป็น ID ที่กากทันทีนะครับผมไม่ตีแล้วกันเนาะ ก็ให้รู้ว่า ID นี้มันโหดก็พอแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็แค่อยากจะได้มารีวิวนะเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับก็ใส่ของตามคนนี้ได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าคนนี้ สุดแน่นอนนะครับเพราะว่า คนนี้เขาก็เวล330เนาะแต่ก็ไม่สุดเท่าช่องอื่นๆเขาเนาะที่2รูทั้งตัวอะไรอย่างนี้นะครับก็เกินไปนะครับบางที2รูแบบ อาวุธปลา2รูหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เกินนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย บัฟยังไงนะอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่บัฟดีกว่า